สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาตรวจเช็คแปลงมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้ผมปลูกวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม ตอนนี้อายุก็ประมาณ สอง เดือนกับ สี่ห้า วันเนี่ยครับ ไอแปลงนี้นะครับผมได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนชุดทำโครงสร้างแล้วก็ปุ๋ยเกตยี่สิบห้าห้าห้านะครับ ฉีดไปรอบนึงนะครับ ก็ที่ผมฉีดไปรอบแรกเนี่ยก็ ก็เพื่อที่จะพยายามเร่งต้นมันนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังช่วงเล็กนี่ก็คือพยายามผมผมจะเน้นโครงสร้างก่อนนะครับ ก็คือช่วงมันสำปะหลังช่วงเล็กผมจะพยายามเน้นโครงสร้าง เน้นโครงสร้างก็คือผมจะใช้ปุ๋ยเกตสูตรยี่สิบห้าห้าห้าประมาณสี่ช้อนนะครับ ประมาณ สี่ห้า ช้อน บวกด้วยชุดทำโครงสร้าง ชุดทำโครงสร้างนี่ก็อย่างละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซีนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ตัวนะครับ หลักๆก็ใช้อยู่ประมาณ ห้า ตัว ผมก็ได้ฉีดไปหนึ่งรอบนะครับ ฉีดไปหนึ่งรอบ แปลงนี้เนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่นะครับ สิบ ไร่ผมฉีดไปน่าจะประมาณ ห้า ห้า ถังนะ ห้า เป้ครับ ฉีดไป ห้า เป้ หลังจากที่ฉีดไปแล้วพัฒนาการก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พัฒนาการทางด้านโครงสร้างดูตอนนี้ที่ผมสังเกตดูก็คือ ต้นมันสำปะหลังมันเริ่มแตกออก มันเริ่มมีการแตก ออกมาเป็นกิ่งเป็นใบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วตอนนี้สีใบ สีใบล่างนะครับ สีใบล่างมันก็มีพัฒนาการที่ดีนะครับ ก็คือหลักๆนะครับในการทำมันสำปะหลัง ถ้าเป็นมันสำปะหลังช่วงเล็กผมจะพยายามเน้นโครงสร้างก่อนนะครับ เน้นโครงสร้างนี่ก็คือผมพยายามที่จะทำให้โครงสร้างมันดีนะครับ โครงสร้างดีสีใบดี แล้วทำให้ตรงตาแตกออกมาเป็นใบเป็นกิ่ง แล้วความเข้มนะครับ ถ้าสมมุติว่าช่วงประมาณสัก ช่วงประมาณสักประมาณเกือบสามเดือนเนี่ยครับ สองเดือนครึ่งเกือบสามเดือนนะครับ ใบล่างนะครับ ต้องให้พยายามให้มันมีความเข้มนะครับ ใบล่างพยายามให้มีความเข้มก็คือความเข้มนะครับ ใบล่างมันจะเป็นสีเข้ม เข้มมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ มันสำปะหลังช่วงเล็กนะครับ ช่วงเล็กหมายถึงตั้งแต่ประมาณหนึ่งเดือนไปถึงสามเดือนช่วงนี้เนี่ยผมจะพยายามทำโครงสร้างนะครับ ทำโครงสร้างก็คือพยายามทำให้มันสำปะหลังมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีครับ แล้วต้องพยายามทำสีใบนะครับ สีใบให้มีความเข้มนะครับ ก็คือผมจะดูลักษณะโครงสร้างแบบนี้นะครับ หลังจากที่ผมฉีดฮอร์โมนหรือผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ช่วงอายุสักประมาณสองเดือน สองเดือนไปถึงสามเดือนนะครับ ใบล่างนะครับ มันจะต้องมีความเข้มนะครับ ความเข้มนี่ใบล่างนะครับ เข้มมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เข้มมากเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วอีกอย่างหนึ่งลักษณะของก้านใบนะครับ ก้านใบนะครับ ถ้าสมมติว่าโครงสร้างดีหมายถึงก้านใบนะครับ มันจะยาวครับ ยาวแล้วมันจะมีความโค้งเนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะยาวโค้งแล้วมันจะเป็นแอ่นๆนะครับ ถ้าโครงสร้างแบบนี้ถ้าก้านใบแบบนี้นี่ แสดงว่าโครงสร้างมันดีครับ แล้วสีใบนะครับ สีใบมันจะต้อง มีความเข้มนะครับ จากใบล่างนะครับ ความเข้มมันจะไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆครับ ความเข้มให้มันไล่มาจนถึงระดับแถวแถวกลางๆนะครับ แต่ความเข้ม แถวยอดกับบริเวณใกล้ยอดนี่ ให้มันเป็นสีอมเหลืองอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นสีอมเหลืองเหลืองอย่างนี้ เพราะว่าถ้าสีอมเหลืองอย่างนี้แสดงว่าสมดุลธาตุอาหารมันได้ครับ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีที่ใบล่างมีความเขียวนะครับ เขียวเข้มใบกลางเขียว ใบใกล้ๆยอดเขียว แล้วยอดนี่ยังเขียวแสดงว่าสมดุลมันไม่ค่อยได้นะครับ อย่างนั้นสมดุลไม่ได้ สมดุลไม่ได้กรณีอย่างนี้นะครับ พอมันสำปะหลังปันไปกระทบแรงนะครับ พอมันไปกระทบแรงในช่วงสักประมาณพฤศจิกาธันวามันจะมีปัญหาครับ ปัญหาก็คือพอไปกระทบแรงมันไม่มีน้ำฝนนะครับ พอสมดุลมันไม่ได้ แล้วตอนนี้มันจะ ทำให้มันสำปะหลังมันขาดธาตุไนโตรเจนครับ พอมันขาดธาตุไนโตรเจนปุ๊บ มันจะทำให้ใบล่างเริ่มเหลืองครับตอนนี้ แต่ช่วงหน้าฝนอยู่มันเข้มนะครับ มันจะเข้มจากใบล่างไปถึงยอด แต่พอกระทบแรงปุ๊บสักประมาณพฤศจิกาธันวาใบล่างมันจะเริ่มเหลืองครับ ใบล่างเริ่มเหลืองแล้วมันจะมีการทิ้งใบที่เร็วครับ พอมันมีการทิ้งใบที่เร็วปัญหาตามมาก็คือ มันสำปะหลังมันจะหยุดชะงักการเจริญเติบโต ทั้งทางด้านโครงสร้างทั้งทางย่านยอดทั้งทางด้านหัวครับ ผมก็เลยจะไม่ทำโครงสร้างมันสำปะหลังที่มีใบ เข้มตั้งแต่ใบล่างไปถึงยันยอดครับ ถ้าโครงสร้างแบบนั้นมันเป็นโครงสร้างที่สมดุลพวกฮอร์โมนอะไรต่างๆมันไม่ได้ครับ โครงสร้างที่ผมจะทำก็คือใบล่างจะต้องเขียวเข้มใบกลางเข้มครับ ใบใกล้ๆยอดให้มันเป็นสีอมเหลืองครับ ยอดให้เป็นสีอมเหลืองอย่างนี้ครับ โครงสร้างแบบนี้มันจะสามารถข้ามแล้งได้ง่ายครับ มันจะสามารถข้ามแล้งได้ง่าย ส่วน ปุ๋ยนะครับ ส่วนปุ๋ยนี่ผม ใส่ปุ๋ยไปได้สักประมาณสิบวันเนี่ยครับ ใส่ปุ๋ยไปได้สักประมาณสิบวัน อันนี้นี่ผมเพิ่งใส่ไปได้สิบวัน แต่ก็ถือว่าผมมาใส่ปุ๋ยช้านะครับ เพราะว่างานมันค่อนข้างจะยุ่ง ผมก็เลยได้มีเวลามาใส่ปุ๋ยช้า หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีด ฮอร์โมนไปมันก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โครงสร้างตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เป็นไปได้นะครับ แปลงนี้นี่ มันใกล้บ้านด้วย ผมอยากฉีดฮอร์โมนให้มันได้สักประมาณ สักประมาณอย่างน้อยๆนะครับ สักประมาณ หกเจ็ด รอบนะครับ แปลงนี้ครับ แต่มันใกล้บ้านมันน่าจะได้ฉีดครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะหมดฝนแล้วครับ ก่อนหมดฝนน่าจะประมาณ ถ้าดินมีความชื้นนะครับ แถวแถว กลางเดือนตุลาผมจะมาใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบสองเพื่อที่จะทำให้มันสำปะหลังข้ามแล้งนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันใกล้จะหมดฝนแล้วนะครับ ต้องต้องพยายามนะครับ ต้องพยายามกระตุ้นให้โครงสร้างมันดีนะครับ ให้มันมีส่วนสูงแล้วก็ ทำให้มันข้ามแล้งได้ครับ แต่ฮอร์โมนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมจะเข้ามาฉีดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันสำปะหลังช่วงเล็กนี่ครับ มันต้องการ การเจริญเติบโตทางด้านโครงสร้าง แล้วถ้ามันไปกระทบแรงนะครับ มันจะ มันจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมได้ฉีดฮอร์โมนชุดทำโครงสร้างกับปุ๋ยเจ็ดยี่สิบห้าห้าห้านะครับ มันจะช่วยทำให้พัฒนาการของไม่ว่ายอดสีใบโครงสร้างดีแล้วมันจะสามารถข้ามแล้งได้ง่ายนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ การทำมันสำปะหลังเพื่อที่จะ ทำให้มันสำปะหลังข้ามแล้งของผม แล้วก็วิธีการดูโครงสร้างดูสีใบเพื่อที่จะทำให้มันสำปะหลังมันไม่หยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าปัญหาหลักในการทำมันสำปะหลังก็คือมันจะมีปัญหาในช่วง มันสำปะหลังข้ามแล้งครับ แต่ถ้ากรณีที่เราทำให้มันสำปะหลังช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับ มีใบเขียวเข้มนะครับ ใบเขียวเข้มได้ แล้วจำนวนใบเหลืออยู่บนต้นเยอะนะครับ นั่นแหละครับผลผลิตมันจะตามมา ถ้าเราทำโครงสร้างแบบนี้ได้หมายถึงนะครับ หมายถึงหน้าแล้งเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ มันสำปะหลังลงหัวดีมากนะครับ ขอให้เราทำสีใบให้ได้ ทำสีใบให้ได้ แล้วก็ทำโครงสร้างให้ได้ครับ แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ มันไม่มีน้ำฝนในช่วงหน้าแล้งนะครับ พอมันไม่มีน้ำฝนส่วนมากพืชมันจะหยุดชะงักการเจริญเติบโต แล้วมันกระทบแล้งมันจะหยุดเลยนะครับ มันจะแทบไม่กินอาหาร มันจะไม่กินอาหาร มันจะหยุด เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ฮอร์โมนเป็นตัวกระตุ้น แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเพื่อที่จะทำให้มันใบมันมีความเขียวเข้ม แล้วทำให้มันสำปะหลังข้ามแล้งไปได้นะครับ ก็คือประสิทธิภาพในการลงหัวในช่วงหน้าแล้งมันเยอะมากนะครับ มันมันมันเยอะกว่าหน้าฝนอีกครับ ขออย่างเดียวนะครับ ขออย่างเดียวต้องทำโครงสร้างให้ได้ ถ้าทำโครงสร้างได้ผลผลิตมันจะมันจะเยอะมากนะครับ ถ้าเราทำมันสำปะหลังสามารถข้ามแล้งได้ง่าย แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาเรื่องการเน่าแดดนะครับ การเน่าแดดในช่วงหน้าแล้งช่วงเดือน มกรากุมภามีนามันมันจะไม่มีการเน่าแดดนะครับเพราะว่าสีใบได้โครงสร้างได้นะครับ ถ้าเราทำโครงสร้างได้มันจะช่วยลดปัญหาหลายอย่างนะครับเรื่องการเน่าแดด เรื่องโครงสร้างไม่ดีเรื่อง มันหยุดชะงักการเจริญเติบโตมันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับขอให้สีใบได้โครงสร้างได้ความเข้มความเข้มได้นะครับแต่ความเข้มมันต้องเป็น อย่างที่ผมว่านะครับต้องพยายามรักษาสมดุลของฮอร์โมนพืชด้วยนะครับ แล้วมันจะช่วยทำให้มันสำปะหลังเราข้ามแล้งได้แล้วผลผลิตเราจะสูงแล้วมันจะมีไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ มันสำปะหลังเน่าแดดนะครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับสำหรับการแนวทางการทำมันสำปะหลัง เพื่อที่จะให้มันข้ามแล้งนะครับก็ ก็หวังว่า เพื่อนสมาชิกหรือพี่น้องนะครับจะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนสมาชิกหรือพี่น้องเพื่อไปปรับใช้ในไร่ของตัวเองนะครับเพราะว่า สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องโครงสร้างแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจ ว่าเราจะทำแบบไหนให้มันสำปะหลังข้ามแล้งได้ ทำแบบไหนให้มันสำปะหลังมีใบที่เขียวเข้มเพื่อที่จะทำให้มันไม่เน่าแดดแล้วก็ สามารถเพิ่มผลผลิตได้ผมถือว่ามันได้เยอะมากนะครับถ้าเราทำทำโครงสร้างมันได้นะครับเพราะว่ามันสำปะหลังช่วงเล็กเนี่ยมัน เราต้องพยายามทำให้มันสะสมอาหารนะครับ สะสมอาหารได้เยอะถ้ามันสะสมอาหารได้เยอะเมื่อไหร่แล้วตอนนี้เราทำโครงสร้างได้สีใบได้แล้วตอนนี้หัวมันจะตามมาเองครับ หัวมันจะมีพัฒนาการตามมาทีหลังครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ